สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่องนาราอาร์ตทาง YouTube และผู้ที่สนใจในงานศิลปะการวาดภาพ ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพ สีน้ำมัน แต่คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอการเพ้นเพ้นที่ว่าเพ้นให้ออกมาเป็นสีสนิมอะครับ คือเพ้นซุ้มซุ้มที่ ทำไว้เพื่องาน พิธีวิวาห์ คือเจ้าของงานนี้เขาบอกว่าอ่าคือ ก็คือไปจ้างอ่าทำซุ้มก็ประมาณ อ่าหมื่นห้าพอทำเสร็จแล้วก็รื้อ แต่แกก็อยากได้ซุ้มที่มันแบบมีความถาวรอยู่อยู่ที่บ้านของแกแล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ใช้สอยได้ครับก็คือทำประโยชน์อย่างอื่นได้นอกจากอ่าพิธีวิวาห์เสร็จแล้วก็เป็นที่อ่าเป็นเป็นเป็นงานตกแต่งที่เอาประดับบ้านได้ครับ หรือว่าใช้ในโอกาสต่างๆได้ก็คือทำให้มันถาวรก็ให้ผมนี่แหละมาเพ้นก็คนรู้จักกันนะครับก็มามาทำงานให้ปกติงานอย่างนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ ทำทำบ่อยๆนะครับก็นานๆทีก็ใช้สีพลาสติก ปกติผมไปเพ้นฝาผนังก็ผมก็ใช้สีน้ำมันนะครับแต่นี่มันอยู่กลางแจ้งก็คือต้องใช้สีพลาสติกครับ สีพลาสติกที่ สามารถที่จะทนแดดทนร้อนหรือว่าทนอากาศต่างๆได้ครับ ทนกับบรรยากาศที่มันมัน ต่างๆได้ก็คือใช้ใช้สีพลาสติกเพ้นลงไปครับ เนี่ยครับอันดับแรกก็คือผมจะมีสีอยู่ สี่ step ก็คือ สีเหลืองเหลืองอ่อนแล้วก็เข้มไล่ตาม step จนถึงสี น้ำตาลแล้วก็สีดำเข้มครับก็ เนี่ยอันดับแรกก็คือ ลงเป็นพื้นก่อนก็คือใช้สีเหลืองเหลืองครับ ลงเป็นพื้นให้ให้เต็มซุ้มไปก่อนนะครับ เนี่ยครับสังเกตว่าการทำซุ้มนี่ก็การออกแบบก็พี่เขาก็ที่ที่เจ้าของเจ้าของงานเนี่ย ก็คือแกก็มีหัวทางศิลปะ และก็แกก็ทำงาน เกี่ยวกับการการศิลปะเหมือนกันแกก็อยู่ที่ ที โอ ที ครับก็แกอยู่ฝ่ายศิลป์ พอดีแกก็เกษียณก่อนกำหนดก็ ก็แกก็มีเวลาที่จะออกแบบซุ้มแล้วก็ให้ช่างมาทำ ก็ แกไม่ค่อยถนัดในการเพ้นท์ก็ให้ผมนี่แหละครับมาเพ้นท์ ผมก็เลยจัดไปครับก็คือ ก็ทำเต็มที่ทุกงานนะครับ ไม่ว่าจะการเพ้นท์หรือว่าการเขียนภาพเหมือนภาพวิวทิวทัศน์หรือว่าการเพ้นท์ผมก็ ผมก็ทำได้ แทบทุกอย่างครับแต่ว่าการเพ้นท์นี่ก็ไอ้สีพลาสติกนี่ผมก็ไม่ได้ชำนาญมากในการใช้แต่ก็ แต่ก็มันก็แห้งไวดีนะครับเพราะคืออันขั้นตอนนี้ก็คือการรองพื้นรองพื้นด้วยสีเหลืองครับ ก็สามารถที่จะแห้ง พอรองพื้น อ่าจาก จากครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้าย สุดประตูซุ้มนี่ก็ ก็มันก็แห้งเลยสามารถที่จะลงสีอื่นต่อได้เลยครับเนี่ยครับ ก็คือลักษณะของก้อนอิฐเนี่ยมันจะมีส่วนที่เว้าเข้าไปแล้วก็ทาให้มันทาให้มันเต็มอะครับ ก็คือทาให้มันแบบ อ่าชอนชัยเข้าไปในหลืบที่มันลึกเข้าไปก็อย่าให้สีมัน สีขาวมันเว้นแล้วมันจะโดดออกมาครับเนี่ยครับพยายามลงให้เต็ม ก็ งานนี้ผมรู้สึกว่า ผมมาทำงานข้างนอกก็รู้สึกว่าก็ผ่อนคลายดีนะ ปกติก็ทำเขียนอยู่ที่ในแกลเลอรี่หรือว่าในสตูดิโอของผมก็ รู้สึกว่ามันไม่ได้เปิดหูเปิดตาก็มาอย่างนี้ก็มาถือว่า relax ไปอีกแบบหนึ่งครับ งานที่มันแบบบางทีมันงานพวกนี้มันไม่ได้เขียนแบบตึงมากนะเหมือนภาพเหมือนภาพ วิวทิวทัศน์หรือภาพภาพ portrait ภาพเหมือนก็ มันก็จะ มันก็จะตึงแต่อย่างนี้ก็คือผ่อนคลายเขียนเขียนแล้วก็วางแผนให้ดีครับก็คือขั้นตอนแรกก็คือ ลงสีเหลืองไปก่อนนะครับเนี่ยครับเป็นสีของแสงอะนะแสง แล้วค่อยมาอ่า ขั้นตอนที่สองก็คือใช้สีถัดไปครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะเห็นเทคนิคขั้นตอนต่อไปก็ขั้นตอนนี้ก็ลงให้มันเต็มก่อนเนี่ยครับ การที่จะให้ไม่เลอะก็คือใช้อะไรรองข้างล่างเพราะว่าสีบางทีมันก็อาจจะเหลวมั่งอะไรมันก็หยดหยดมั่ง ก็มีการวางแผนให้ดีครับ ก็คือเตรียมไม้ไม้มารอง เนี่ยครับ ก็เอาพู่กันเนี่ยซอกซอนให้ไปทุกซอกทุกมุมนะครับทุกหลืบครับเนี่ยครับอย่าให้เว้น ก็คือให้ลงให้เต็มครับ นะครับ ใช้การใช้พู่กันนี่อันนี้เป็นพู่กันที่มีขายตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปครับ เนี่ยครับก็เป็นพู่กันแบน สามารถที่จะ ซอกแซกเข้าไปในหลืบได้เนี่ยครับ แล้วก็สามารถที่จะทาพื้นผิวที่มัน กว้างๆได้ครับ เนี่ยขั้นตอนที่สองก็คือใช้สีที่ อ่าเข้มขึ้นมา ก็คือ เป็นสีเหลืองเหลืองเข้มขึ้นมาก็ออกออกส้มๆเนี่ยครับเนี่ยครับ ก็ตัก ตักมาพอประมาณ อย่าให้เหลือครับเพราะว่าสีพวกนี้แห้งไว ถ้าเราตักมาเยอะเดี๋ยวบางทีก็อาจจะแห้งก่อนแล้วก็เสียเสียทิ้งเปล่าๆก็ตักมาพอสมควรที่ว่าเขียนแล้วเขียนให้หมดนะครับเนี่ยครับ ก็เนี่ยตักมาเพิ่มนิดหน่อย ก็รูดไปที่ปากกระป๋องให้สีมันลงไปก็เติมน้ำนิดหน่อย เติมน้ำให้มันอ่าลงเวลา ลงก็มันก็จะยากจะง่ายขึ้นนะครับเนี่ยครับ ก็ใช้โฟม โฟมนี้ก็มีขายตามตามร้านก่อสร้างครับเนี่ยครับ เนี่ยซับเข้าไปใช้พื้นที่ที่มัน แบบ กว้างๆของโฟมเนี่ยครับเนี่ยนะครับ ก็พยายามผสมน้ำเข้าไปนะครับให้มันมีความเหลวมั่งอะไรมั่ง ถ้าสมมุติว่าไม่ก็คือสีเก่าที่อยู่ในถาดก็คือสีอ่าสีเหลืองเหลืองพื้นนะครับ ก็ผสมกับสีตัวนี้ด้วยสีที่เป็นสีเข้มขึ้นมา ก็ค่อยๆโปะเข้าไป เนี่ยครับ เนี่ยครับค่อยๆฉาบค่อยๆโปะเข้าไปให้มันเป็น texture คือสนิมนี่ texture ของโฟมผมคิดว่ามันมันใช้ได้นะ ก็คือการที่เราจะมา paint ด้วยพู่กันบางทีมันเป็นการที่เราจงใจเกินไป ก็ใช้โฟมนี่แหละครับมัน มันสามารถที่จะทำให้พื้นผิวใกล้เคียงกับสนิมที่ ที่เกาะกิน นะครับ เนี่ยครับ ก็ค่อยๆฉาบเข้าไป เราก็รู้ก็คือจังหวะนี่ จังหวะก็คือการการ drawing นี่ครับ drawing ด้วยด้วยโฟมเนี่ยครับ ไม่ใช่ใช้พู่กันนะครับทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะใช้มือ อ่าใช้มือใช้มือแทนพู่กันหรือว่าใช้วัสดุอย่างอื่นก็คือการ drawing ทั้งนั้นแหละครับ drawing คือไวยากรณ์ที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้เนี่ยครับ ก็รู้จังหวะรู้แสงรู้เงาเราสามารถที่จะใช้วัสดุต่างๆได้ครับนี่ครับ เห็นไหมซอกที่มันเป็นหลืบๆแล้วเข้าไปเราก็ใช้แบบ อ่าใช้เหลี่ยมของโฟมเนี่ยครับดันเข้าไปให้มัน ให้มันเต็มเข้าไปครับ ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนที่ใช้สี ขั้นตอนที่สองนะครับก็คือสีเข้มขึ้นมา ก็โปะไปก่อนเนี่ยเป็นสีชั้นที่สองนะครับเนี่ย โปะให้ได้จังหวะให้ได้เหลี่ยมให้ได้มุมของมันนะครับ แล้วก็เว้นช่วงที่เป็นแสงก็คือเว้นไว้ ลักษณะของสนิมนี่ก็คือการเกาะกิน สนิมนี่มันก็จะมีส่วนที่มี อ่ามีแสงที่มันสว่างสุด ธรรมชาตินี่มัน มันก็สร้างแสงเงาของมันเองได้นะครับสนิมเนี่ยก็คือมัน มันมีน้ำหนักแสงเงาที่ครบ อ่าที่มันเกิดตามธรรมชาติเนี่ยนะเข้มสุดของมันก็มีหรือว่า สีที่มันเป็นสีเหลืองก็มีเหลืองสดออกมาก็มีแล้วก็ดำก็มีลักษณะของสนิมเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่ อ่าธรรมชาติสร้างขึ้นมาแต่ว่ามันก็มีน้ำหนักของมันครบอะครับ อ่าเวลาเราเขียนเราก็อย่าไปไปซีเรียสมากอย่าไปเกรงมากอะครับ อ่าก็คือ ก็คือไม่ต้องไปจงใจมาก มันจะเหมือนมากเหมือนน้อยก็ช่างมันมันเป็นงานอ่า มันเป็นงานที่ว่า อ่าเพ้นนะครับงานงานเพ้นงานที่ว่ามัน มันไม่เหมือนงานที่อ่าเราเขียนเป็นงาน realist แต่อันนี้มันก็เป็น realist เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ต้องจงใจเกินไปครับ ก็ให้มันออกมาเหมือนในระดับหนึ่งอะครับ เนี่ยครับ ก็ค่อยๆอ่าฉาบสี ชั้นที่สองเข้าไปครับ เนี่ยครับ ซุ้มนี้ก็มีความสูงก็ประมาณสัก สักสองเมตร สองเมตรสองเมตรห้าสิบได้นะครับซุ้มนี้มีความสูงพอสมควร สองเมตรห้าสิบครับ เวลาเขียนก็ หาหาโต๊ะหาอะไรมายืนให้ดีนะครับ การยืนในที่สูงก็ควรระวังให้ดีเพราะว่าข้างหลังมันไอ้ข้างล่างมันเนี่ยมีความแข็งของปูนนะครับเวลาพลาดลงมาก็ อาจจะถึงกับ บาดเจ็บสาหัสได้นะครับก็ระวังให้ดีเวลาทำงานในที่ที่มัน มีความสูง ก็ควรจะระวังครับเพราะว่าพื้นมันก็มีความแข็งพอสมควรนะครับเนี่ยครับ ก็ลงมันมีด้านข้างเข้ามาครับก็พยายามลงให้มันเข้าไปก็คือพยายามลงให้ได้เต็มครับ เนี่ยครับ ก็บางทีกลัวข้างๆมันเลอะเราก็ไม่ต้องไป ให้ให้ถึงข้างๆมากค่อยๆ ตอนหลังค่อยมาใช้พู่กันเสาะเข้าไปครับ เนี่ยครับ นะครับค่อยๆทับ ก็ก็เหมือนการดรออิ่งเนี่ยครับให้มีน้ำหนักแสงเงาครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สร้างหรือว่าธรรมชาติสร้างขึ้นมา ก็มีน้ำหนักแสงเงาที่ครบนะครับ ธรรมชาติก็สามารถที่จะดรออิ่งแสงเงาได้ครบเหมือนเหมือนมนุษย์นี่แหละครับ แต่ว่าธรรมชาติก็ไม่จงใจ ก็คือเกิดด้วยด้วยความบังเอิญนะครับ แต่มนุษย์เนี่ยที่สร้างงานศิลปะขึ้นมาก็ไม่บังเอิญ สร้างด้วยความตั้งใจแต่ว่าธรรมชาติสร้างงานศิลปะก็คือสร้างด้วยความบังเอิญเนี่ยครับ เพียงแต่มนุษย์เรานี่แหละไปเห็น ก็ก็เห็นเป็นออกมาเป็นงานศิลปะ แล้วแต่ว่าเราจะหยิบมาใช้ครับ เนี่ยครับ ก็การทำสีสนิมเนี่ย จริงๆอ่ะถ้าใช้พู่กันเขียนลงผ้าใบจริงๆก็ ผมสามารถที่จะทำให้เป็นสนิมแบบ อ่าสนิมจริงๆหรือว่า texture หรือว่ารายละเอียด ก็สามารถที่จะทำได้แต่อันนี้มันเป็นงานที่ อ่าเป็นงานที่ตกแต่งก็ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องไป อ่าเก็บให้มัน อ่าเนียบถึงขนาดนั้นนะครับก็เอาอารมณ์ความรู้สึกว่าให้มันเป็นสนิมนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นสีชั้นที่สามครับ เนี่ยครับ ชั้นที่สามก็จะเข้มขึ้นมาอีก step หนึ่งสังเกตว่า อ่าสีน้ำตาลนี่ก็จะมีความออกสีแดงๆนิดนึง ก็จะมีความเข้มขึ้นมาครับ ก็ พยายามเว้นเว้น แสงไว้ครับส่วนไหนที่เป็นแสงที่มันมีความสว่างเราก็เว้นไว้ ส่วนไหนที่มันมีความเข้มก็ก็ใส่ไปครับเนี่ยครับ ก็มันก็จะมีร่องมีอะไรเราก็ใช้เหลี่ยมมุมเนี่ยครับค่อยๆโปะเข้าไป เนี่ยครับ ผมทำรู้สึกว่าก็สนุกนะครับงานแบบนี้บางทีมันก็สนุกเหมือนกัน ก็บางทีมันผมส่วนมากจะเขียนงานภาพเหมือน portrait หรือว่าภาพทิวทัศน์ ภาพสัตว์ภาพอะไรอย่างเงี้ยก็พอมาเจออย่างนี้มันก็เป็นการ relax หรือว่าการได้เล่นอะไรเหมือนได้การการ การทำงานอย่างนี้มันเหมือนกับ เรามานั่งทำอาหารเลยนะครับหรือว่านั่งทำขนมครับเนี่ย มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง ก็ผ่อนคลายโปะโปะปะปะไป เนี่ยครับ ภาพนี้ก็วันนี้เป็นวันวันแรกนะที่ผมมา ขั้นตอนนี้ก็คือสีขั้นตอน สีที่เข้มสุดนะครับ สังเกตว่า ที่ที่ วิดีโอแรกๆก็จะมีอยู่ห้าสี <laughs> สีที่เข้มกว่านี้ก็มีอีก step หนึ่งแต่ว่ามันเป็นเป็นเป็นสีน้ำมันนะครับ อันนั้นผมหยิบมาผิดก็เลย ก็เลยไม่ได้ใช้เพราะมันเป็นสีน้ำมันแต่อันนี้มันเป็นสีพลาสติกอันนี้ครับเป็นสีที่สี่ครับ เนี่ยก็ค่อยๆอันนี้ใช้ผ้าผ้าที่มีความบางบางมากครับ ก็ซับเพราะว่าผ้าตัวนี้มันจะทำให้มีเส้นขึ้นมาได้ครับเนี่ยครับ ก็ค่อยๆโปะไป เส้นเส้นนี้อ่าสีดำนี้ก็เหมือนว่า แทนที่ว่าเหล็กมันกระเทาะเข้าไปครับกระเทาะเข้าไปแล้วมันก็จะเป็น อ่าพื้นเหล็กอยู่ข้างในครับที่เป็นสีดำเข้มเนี่ย ก็พยายามลงให้ได้ทุกซอกทุกมุม ก็ ก็คือไม่ต้องจงใจมากก็คือวาง อ่าก็คือ ให้มีน้ำหนักเหมือนกันนะครับส่วนไหนที่ควร ควรเข้มก็เข้มส่วนไหนที่เว้นไว้อ่อนก็อ่อน มันเป็นการเหมือนใช้ใช้ดออิ่งด้วยผ้าเนี่ยครับเนี่ยครับ ค่อยๆจิ้มไปให้ได้น้ำหนักแสงเงา ส่วนไหนที่เป็นแสงที่สว่างสุดเราก็ปล่อยไว้นี่ครับ เหมือนการ drawing นะครับ drawing เลียนแบบธรรมชาติ ก็คือสนิมเนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นจาก การกัดกร่อนหรือว่าโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าโดนละอองฝนละอองอะไรก็สามารถวัสดุพื้นผิวก็จะทำให้เป็นสนิมได้ครับ สังเกตว่ารถยนต์ที่ อยู่ใกล้ๆกับทะเลที่มีความเค็มก็ จะขึ้นสนิมง่ายเนี่ยครับ สังเกตว่าผมจะค่อยๆลงข้างๆก่อนข้างๆ เพราะว่าข้างๆของขอบนี่มันก็ สีเก่ามันเป็นสีเข้มครับ ก็เราก็พยายามใช้สีเข้มเนี่ยไปทับตรงสีเข้ม ไล่ๆขึ้นมาครับ นี่ครับ ค่อยๆโปะไป งานอย่างนี้ผมก็ ไม่ไม่ไม่ได้ทำบ่อยนะครับ ก็ อยากมานำเสนอเพราะว่า มันก็น่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ก็คือบางทีอาจจะอยากจะทำอะไรเล่นๆที่บ้านก็เอาเทคนิคไปใช้ได้เทคนิคเนี่ยเทคนิคของผมเนี่ยครับ ไปใช้ได้ หรือว่าท่านจะ เพ้นกระถางต้นไม้กำลังฮิตเลยตอนนี้กระถางต้นไม้กระถางดินกระถางอะไรนะ อยากจะให้มันเป็นลายสนิมขึ้นมาก็สามารถที่จะซื้อกระถางมาแล้วก็ ซื้อพลาสติกสีพลาสติกเนี่ยสี่สีเนี่ยครับสามารถที่จะมา ทำ เลียนแบบสีสนิมได้เลย ไม่จำเป็นต้องมาทำซุ้มอย่างเดียวครับก็คือสามารถที่จะเอาไป แอพพลายในงานต่างๆได้ ก็คือสามารถที่จะเอาไป ทำลงกระถางต้นไม้เนี่ยครับ ก็ มันก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะผมก็มีความคิดอยู่เหมือนกันว่า เออน่าเอามาทำกระถาง กระถางต้นไม้เหมือนกันนะเพราะว่ามัน มันดูแล้วมันเก๋ดีครับไม่เหมือนใครดี นี่ครับ เนี่ยขั้นตอนนี้ก็โปะ สีที่สีเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเพราะว่าสีมันยัง โดดๆแป้นๆอยู่ครับ เดี๋ยวก็จะมาเคลือบ เคลือบอีกทีหนึ่งด้วย สีที่มันมีความเข้ม แล้วก็จะทำให้มันไม่โดดนะครับ ก็คือมัน บางทีลงก็คือ ใช้ ก็คือมันโดดจาก อ่าที่เป็นกระเบื้องข้างๆครับมันยังไม่กลมกลืน ก็คือมันโดด มันโดดก็คือสีมันมันโดดเกินไปเนี่ยครับ ผมก็จะมา ใช้สีที่เป็นสีน้ำตาลเข้มครับผสมกับน้ำฉาบๆเข้าไป ให้มันไม่โดดนะครับก็ผสมน้ำเยอะๆบางๆก็เหมือนการลงสีน้ำครับ ก็ค่อยๆเอาไปไล่ไล่ไล่ให้มันแบบ คลุม แล้วมันก็จะไม่โดดนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้สีคล้ายๆกับขนมปังปิ้งเลยนะครับน่าอร่อยมาก <laughs> เนี่ยครับก็ค่อยๆลงไป เนี่ยพอลงเสร็จมันก็ความเป็นสนิมมันก็จะขึ้นมา ใกล้เคียงขึ้นมาครับ เนี่ยครับ คลุมเข้าไป ขั้นตอนที่คลุมนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับต้องมีอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับก็ค่อยๆดูไปครับ ผมก็จะค่อยๆนำเสนอไป คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับทนทนดูกันหน่อย ก็ผมอยากให้ได้ทุก ทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ เนี่ยครับก็เอาผ้ามาซับ ซับเช็ดเช็ดให้มันให้มันมี มีแสงขึ้นมาครับ แสงที่มัน ก็สนิมนี่ บางส่วนมันก็คมนะครับก็คือแสงบางส่วนมันก็คือตัดกับสีดำคมแต่บางส่วนมันก็ซอฟเข้าไป เนี่ยครับก็การดออิ่งดีๆครับใช้ผ้านี่แหละดออิ่งแสงเงาขึ้นมาครับ สีผมว่าสีมัน มันดูอุ่นดีครับ นะครับก็ไล่ให้เต็มนะครับ ไล่ให้เต็มซุ้มนี่แหละ ก็ใช้สีน้ำตาลผสมน้ำอ่าผสมน้ำ คล้ายๆกับลงกับสีน้ำครับเนี่ยค่อยๆฉาบไปให้เต็มนะครับ ซุ้มนี้ผมใช้เวลาอยู่สองวันนะครับ ก็คือวันวันเดียวมันไม่เสร็จ วันที่สองนี่ก็คือมาเก็บมาเก็บรายละเอียด เนี่ยครับ เพราะว่ามันจะมีขอบขอบอยู่แล้วก็ลงให้มันเต็มนะครับอย่าให้มันเว้น แม้แต่ ให้สีโดดมานิดนิดเดียวก็ไม่ได้ครับต้องลงให้เต็มให้ให้หมดนะครับ งานทุกอย่างไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ให้มันเรียบร้อยไว้ก่อนแล้วก็ ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ก็คือจะทำงานอะไรก็ ก็ไม่ได้สุกเอาเผากินก็คือทำให้เต็มที่ครับทำให้มัน ทำให้มันสมกับเราที่เกิดมาเป็นคนเขียนรูปอะครับก็ทำให้เต็มที่ครับ เนี่ยครับจะเขียนอะไรจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือทำให้เต็มที่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนี่ก็ผมก็จะใช้สีเหลืองแสงสุดนี่แหละครับ ก็ ใช้ผ้านี่แหละครับ ค่อยๆเช็ด เช็ดให้มันมีสีผมว่ามันมันน่าจะมีสีที่มัน สีที่มันออก ออกเขียวๆนิดนึง พอใช้สีเหลืองเข้าไปเช็ดๆเนี่ยมันก็จะออกสีออก อ่าเหลืองผสมอ่าจะจะมีสีคล้ายๆกับฟ้าๆขึ้นมาครับธรรมชาติของสนิมนี่มันบางทีมันไม่ใช่ว่า อ่าจะเป็นสีเหล็กอย่างเดียวนะมันจะมีสีพวก สีฟ้าสีอะไรเหลือบขึ้นมาครับเนี่ยผมก็เช็ดเข้าไป เช็ดให้หมดก็ดออิ่งครับ ส่วนไหนที่ควรจะเช็ดให้มัน มีแสงเยอะๆอ่าเราก็เน้นเข้าไป นะครับ เนี่ยเช็ดให้ครบเลยครับ เช็ดให้ทุกส่วน การเขียนภาพอย่างนี้ก็ดีอย่างได้เดินได้ใช้แรง เนี่ยมีมีมีพี่แกแวบก็มาช่วยแป๊บหนึ่งพี่เจ้าของซุ้มเนี่ยครับ เจ้าของงานเนี่ยครับ เนี่ยครับ สังเกตว่า พอโดน อยู่กลางแจ้งอย่างเงี้ย พอมีแสงเหลือบแสงสาดเข้ามาความเป็นสนิมมันก็เยอะขึ้นนะครับ บางทีการเขียนภาพนี่เราต้องคำนึงถึง แสงที่อยู่รอบข้างด้วย การแสงที่เข้ามาช่วยก็สามารถที่จะทำให้ รูปภาพดูดีขึ้น หรือว่าเป็นสนิมความมีสนิมมันมันมัน สามารถที่จะขึ้นมาได้ครับ เนี่ยการเขียนภาพกลางแจ้งนี่บางทีเรา ต้องคำนึงถึงแสงที่อยู่รอบข้างด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องอใช้การเขียนอย่างเดียวใช้มันจะมีแสงเข้ามาช่วย อันนี้เวลาเขียนนี่ก็ช่วงประมาณสัก บ่ายสองโมงนะครับ แสงก็จะมีความจัด นะครับข้างๆอะไรเราก็ ทำให้มันครบครับ มันจะเหมือนมากเหมือนน้อยเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากให้สีมันออกมา มันมันไปกันได้ครับ นี่ครับดูอย่างนี้ดูเหมือนไม่ค่อยรู้แต่พอไปดูใกล้ๆมันจะมี texture มีรายละเอียดของมันอยู่ครับ ผมก็พยายามนำเสนอให้ได้ทุกซอกทุกมุม เนี่ยครับขั้นตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีสีที่มันมันเป็นสีเนี่ยนะครับพอซูมเข้ามาเนี่ย ใกล้ๆเข้ามามันก็จะมีเหมือนเหล็กกระเทาะเข้าไปเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยครับ ตอนนี้ยังพอสีแห้งไป กว่านี้สีก็จะ มันก็จะแยกความเหมือนก็จะเยอะขึ้นนะครับอันนี้ขั้นตอนการเสร็จใหม่ๆอยู่ <coughs> มันจะแยกแสงแยกเงาของมันเองถ้าสีมันแห้งสนิทดีครับ เนี่ยครับ สังเกตดูใกล้ๆเนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดดีเทลของมันอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ก็ช่วงนี้คลิปออกน้อยหน่อยเพราะว่างานเยอะไม่ค่อยมีเวลาที่จะ ทำคลิปสักเท่าไหร่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ